กันนะครับ โจรใช้เหล็กแหลมแทงรูกุญแจตรงนี้ แทงรูกุญแจตรงนี้ครับ เราก็ดูสายไฟที่ออกจากเบ้ากุญแจไล่มานะครับ ไล่มาคือเจอปลั๊กตรงนี้ ปลั๊กตัวตัวใหญ่กว่าเพื่อนเนาะมันจะมีอยู่แปดช่อง มันจะเป็นนี้นะครับ แล้วผมก็จะแกะมันออก เนี่ยเป็นกิ๊บล็อกตรงนี้ น้องช่วยเดี๋ยวเอานี่เอามือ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 ข้างนี้นะ เอาเอานี่ออกก่อน มือนี่นะมือนี้ แล้วไอ้จะดึงน้องเอาเอาปลายเนี่ยกดกดตรงนี้กดเดินนี่กำ อ่ะอ่ะกดเลย เห็นกล้องเห็นเนาะ กดแฮง อ่ากิ๊บก็จะล็อก จะออกนะครับจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมียแบบนี้ การขโมยผม จะมีอยู่สองคู่นะครับอันนี้คู่ คู่ไฟเลี้ยวนี่คู่ คู่อัน คู่สวิตช์กุญแจนะการขโมยผมก็จะมีรีเลย์บอสคุมไฟอีกตัวหนึ่ง การขโมยจุดนี้อยู่ที่หนึ่งหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผม เสียบตรงนี้เข้าไปนะครับ ครับอันนี้เราถอดกันออกนะการขโมยผมก็จะเหมือนกันเลยผมก็แค่ เสียบเข้าไปครับ คลิก อย่างนั้นนะครับ มันอาจจะใส่ตรงไม่ได้ครับให้โยกเข้าไปนะครับ จะแน่น คลิกเข้าไปจากนั้น มีสายกราวสายกราวตัวนี้นะครับ สายกาวเราจะยึดตรงนี้นะครับ อ่ามันมีสายกาวอีกเส้นหนึ่งโทษทีนะครับสายกาวจะมีสองเส้น เส้นตัวนี้ ยึดตรงนี้นะครับ ขอแป๊บ สายกาวเป็นวงแหวนตรงนี้ เสียบปลั๊กเข้าไป จากนั้น คู่นึงครับปลั๊กไฟเลี้ยว อยู่ตรงนี้ครับ ปลั๊กไฟเลี้ยวจะอยู่ในจุกนี้นะครับ เป็นปลั๊กสีดำ กล้องให้เห็นอยู่เนาะ ปลั๊กสีดำเราก็ถอดมันออกนะครับ ไม่ต้องกลัวรถหมดประกันนะครับว่ามันมีฟิวส์ป้องกันการช็อตตรงนี้ ฟิวส์ป้องกันการช็อต แล้วก็การขโมยไม่มีการตัดต่อเนาะแค่เสียบปลั๊ก เสียบเข้าไป ถอดออก ไป เป็นปลั๊กเป็นสะพานนะเป็นเป็น เชื่อมกลางเฉย อ่านี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนกล่องกันขโมยนะครับนี่กล่องร้านผม เอ เอ็ม Shop แล้วก็เอาของวางตรงนี้นะครับลำโพงก็ไว้แถวนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันขโมยดู กุญแจรถน้องอยู่ไหน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราปลดล็อกที่รีโมทให้ดูนะครับปลดล็อก ปลดล็อกสองครั้ง ปลดล็อกสองครั้ง ใครโดนรถปลดล็อกสองครั้งใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องนะครับ จะมีแต่ไฟเลี้ยวกระพริบอ่า จะมีไฟเลี้ยวกระพริบ ถ้าอยู่มีคนมาแทงรูกุญแจนะครับ ปื๊ด สอง หยุดจับไม่หยุด หยุดเมื่อกดปลดล็อก ก็ ก็วันนี้มาติดคันเนาะราคาอยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยนะครับ Z สามร้อย อ่ารับประกันหนึ่งปีนะครับ เว็บไซต์นะครับ กันขโมยรถ ดอท คอม ว่า จี เอ็ม สอง ยู ดอท คอม นะครับแล้วก็อันนี้ Facebook นะครับร้านกันขโมยรถเนาะ ก็มีสามสาขานะครับมีห้วยขวางสมุทรปราการแล้วก็เชียงใหม่นะครับ ก็เจ้าของรถ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการประกอบนะครับอันนี้เสร็จแล้วครับนี่จะเป็นการประกอบสายสุญญากาศนะครับตรงนี้ไม่มีน้ำมันเนาะ ก็นี่นะครับ เสียบเข้าไปในรูนี้นะ ง่ายๆตรงๆไปปุ๊บจะมีคลิปล็อก มือบีบก็ได้นะครับบีบ สอดสอดเข้าไปนะ คลิปล็อกนะครับส่วนตัวนี้เป็นเส้นหนึ่ง สายสายเวกกัมนะสายสุญญากาศไม่มีน้ำมันครับตัวนี้ไม่มี เอาไปให้สุด จากนั้น มือบีบนะครับไม่มือก็ได้นะครับ ต้องให้แป๊บหนึ่ง อ่านี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาโชว์การขโมยให้ดูนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าสมมุติมีโจรมาขโมยรถเราเราลืมล็อกรถ เราเห็นพอดีนะครับมันขโมยรถเรา ให้เรากดปุ่มล็อกนะครับ รถจะดับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับไม่หยุด หยุด มันจะรีเลย์ไปก่อนสิบวิถึงจะดับนะแต่ถ้าอยากให้ดับเลยนะครับ สมมติมีคนมาขโมยรถเรา เราเห็นพอดีเฮ้ยมีคนขโมยรถเรากดปุ่มปลดล็อก รถดับเลย จะขโมยราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับก็ ร้านมีสามสาขานะครับมีกรุงเทพ แถวมหอการค้าแล้วก็มีสมุทรปราการแถวบางบ่อแถว เบลิ่งนะครับแล้วก็เชียงใหม่ร้านอยู่แถวหน้ามอชนะครับหรือว่าส่งทั่วประเทศก็ได้นะครับมีคลิปการติดตั้งให้เนาะ โอเคครับผมครับ